ใส่อีก
นี่นะครับพี่น้องมาเด้อกินของกันทุกผู้ทุกคนครับพุ่นละโอ้เป็นไงคือว่าขาย
อันนี้ อันนี้ก็จะเอิ้นต้มต้ม
คือคือแซ่บ
นี่แหละต้มหนูของแท้ครับพี่น้อง
ต้มส้ม
นี่ครับต้มสุมของแท้ ต้มสุม แซ่บเลยพี่น้องสูตรนี้น้ำแดงต้องเหลือ
เวลาแบบแตงลงมาแบบ
ที่เดียง <laughs> นี่นะครับเป็นไงนุ่มคือว่า
แซ่บแซ่บ
โอ้ยผ่านเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินเราไปลองเฮ็ดกินมั้งเด้อครับที่ว่าในเฮ็ดไปในคลิปนะครับสูตรของมันก็คืออ้อมนะครับแต่ว่าเพิ่มมะขาม พริกแกงพริกไทย
แก้วก็บ่เอาไปท่าแก้ว
ไม่กะเพรา
ท่าไปอยู่ปุ๊บนึง
ที่มีจำนี่นะ <laughs> มะขามเปียกนะครับเนาะ เนี่ยเพิ่มจากอ้อมเข้าไปแต่ว่าใส่น้ำเพิ่มขึ้นไปอีกครับเนี่ยน้ำจะเป็นจังซี่ นี่ครับ เป็นสีน้ำเด้อพี่น้องนี่นะครับเปิดมาอีพีที่สองกัน พากันกินข้าวแล้วก็ออกยามที่เป็นยังไงสิมานุมัน
นี่พี่น้อง อยากแซ่บก็เขาจำ
ยังไงคนนี้ไหม
นี่ครับอืมเรื่องว่านุ่มจะกินโชว์ คักๆพี่น้องผมสดคำหนึ่งเหมือนกับเสียบอยู่
ต้องเป็นครับ
ฮะน้องขออนุญาตกินข้าวเด้อบานออกยามบวงยังว่ากันครับเป็นสิเป็นยังไงสิมานุมัน รอบแรกก็จัดไปแล้วสามสิบห้าตัวสั่น
ตักสีไข่มัน จะไปตักตอนมัน
อ่ะมันๆครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ได้เวลา ออกกูบวงแล้วครับพี่น้อง ถือว่า ออกกูได้เสานะครับเนาะเป็นยังไงสิมันมันกับมาลุ้นกันครับพี่น้องแต่ว่าผมมีเหตุการณ์ <laughs> บ่คาดคิดอันนึงมาให้เบิ่งครับ สอบออกสอบเป็นหูจองฟวงเลยพี่น้องครั้งงูสิบสี่ตัวเหลือสี่ตัว ตัวที่ไอ้หาโดดออกโดดลงจานไว้นี่นะครับพี่น้อง ตุ้มเหมือนก็เสียดายครับ ตัวนึงตัวเต้นไอ้มันโดดตามเต้นของผมไป <laughs> ไปอยู่วางได้นะครับเนาะไปหาเอาตัว มันยั่งมัน เดี๋ยวมันลืมแลนไปถือกวางที่มันอยู่ไกลนะครับ เก่งเลยคุณอันดอกกูวางนะครับผมไป เป็นไงครับ เอาเด้อพี่น้อง นี่ครับ เป็นหนูยัง เรื่องเบิ่งกันตัวยังมันโตกันอีกเที่ยหนึ่งครับพี่น้องผมเดี๋ยวเอาตัวเป็นแล้วครับย่ำขึ้นไอ้ย่ำมาเช้านี่ เอาแต่ตัวตายครับ ครับ ทางหารอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <laughs> ลุ้นกันอีกตัวหนึ่งวันนี้ว่ามันจะเป็นหนูฮักเจียววะ เอาตายครับพี่น้องตายแล้วตายแล้ว ตัวนี้ โอ้ตัวนี้เขียวดีอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้เขียวดีอยู่ครับโอ้ พอกัดดักบ่วงครับ อ่ะตัวนี้คนละตัวครับโมเมนตัวนั้น <laughs> เอ้า ครับ สังหารอย่างเดียวพี่น้อง ไม่จงแล้วไม่จงแล้ว ไม่เลี้ยงแล้ว <laughs> ไม่เลี้ยงแล้ว ติดเอวครับพี่น้องเเห็ดบ่วงฟ้องหน่อยๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยังติดเอวเลยเนาะนี่ไหม ติดเอวสิ ตายคอละ ครับพี่น้องไปเบิ้ง <laughs> ตัวต่อไปกันครับ ที่มีตัวใดแรงไปตีบ่วงเท่านี้อีกวะฮะสิบตัวเนื้อได้ขึ้นแล้วตัวหนึ่งเหลือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องครับ เอ้าทางนี้ถือเอ้า มีตีนตามกับผมเดี๋ยว นี่นี่สองตัวเด้อพี่น้องนี่นี่ฟัง มีตีนตามอีกสองตัวครับตัวหนึ่งยืดซื้อนี่ครับ ตัวหนึ่งยืดซื้อนี่ ครับ เป็นหนูตีนตามกับผม ก็ เจ้าอ่ะ พี่น้องเอาฮักแก้วอีกตัวหนึ่งแล้วครับนั่น เอา เอาอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอาที่หลังจอนเลยวันนี้ตัวตีนตำเอา เอาเงือกรถ ครับโอ้หลังนี้ว่าถือกับพี่น้องเอ้า บ่วงหลังไหมแตงบ่วงหลังบักใหญ่หนึ่งถือ เอาบ่วงหลังอยู่นี่ หล่มก็โอ้ถือหล่ม เอาเดี๋ยวขออนุญาตกูบ่วงกันนะพี่น้อง <laughs> ทางบนไดนู้ฮักแก้วอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้แสดงมันออกไกลแล้วนะ ที่หาซุงอยู่หรือมั้ง นี่ออกแล้ว ครับพี่น้องอ่ะ ตัวกับผมเก็บเรียบ น้อยๆแน่ๆผมเก็บหมดไปเลย <laughs> ตัวแทนตัวที่มันหายไปนะครับเนาะ อ่ะขออนุญาตกดหนูกันด้วยก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ไปเลย หลังหนึ่งหนึ่งก็บ่เห็นโอ้ที่มันหลังนี่แหละครับพี่น้องที่มันหลากลงไป อยู่ซื่อนี่นี่นี่ หลังนี้ครับพี่น้องหลังนี้แหละหลังนี้แหละ <laughs> ครับผมฮะ ไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับหลังต่อไปกันจะเป็นยังไง มันมันครับผม ครับพี่น้องผมเอาอีกแล้วมันหันกับขาดครับ นี่แหละ ครับตัวหนูตัวใหญ่เยอะพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาอยากปนเด้อปล่อยไป ปล่อยไปจักตัวละเก้าตัว จะว่าได้ขึ้นมาสองกับพี่น้องทอดเท้านี่แหละตัวมันตัวหนึ่งโดดลงน้ำอยู่สาตัวหนึ่งโดดตามเต็นตื่นพอดีครับพี่น้อง ฮะนี่ครับ กูขึ้นมาได้แล้วจักตัวพวกนี้ มันมันครับผม นี่ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นลูกหนูหนูใหญ่นะครับ มาเป็นตัวน้อยเป็นลูกมัน ครับมันมันครับผมฮะ นี่เลยครับไม้ผม อยู่นี่ก็ห้อยผ่านมาหลายหลังอยู่ครับ โอ้ <laughs> ยังไปเบิ้งไปลุ้นตัวต่อไปเด้อพี่น้องนี่แหละตัวหนูก็ได้ ยัง ยังยังเจ็ดหมูพี่น้องกวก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 มานะ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาอีกเห็ดของผมอีกก็ยังมือขึ้นนะครับมันกัด หนูตายไปหลายตัวอยู่มันขึ้นก็ได้ โอ้พี่น้องขออนุญาต ไปวางขึ้นครับไดนูอยู่ซื้อนี่นี่ครับ เดี๋ยวไปซองหลังห่างกันถือข้างบน แล้วก็หลังหลังผ่านแล้วก็หลังอยู่ผลผ่านแล้วก็มีหลังหนึ่งอยู่ซื้อนี่ครับพี่สองหลัง นี่ครับพี่น้องน้ำเจ้า ขายแตงอีกแล้วครับพี่น้องฮะ ครับผมสีตะเวนกับที่ขึ้นแล้วล่ะโอ้ทาง มองนี่กับบางอุ้มบดีนะครับมองอีตะเวนขึ้นนะ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่แหละ ตัวหนู นี่แต่หนูใหญ่เด้อพี่น้องทุกมันออกกับหนูใหญ่ทั้งหมดเลยครับ ตายครับพี่น้อง แข็งเกดีเลยมาพี่น้องไปเบิ่งไปรุ่นตัวต่อไปกันครับ ยังไปสรุปวนอยู่ทับเกี่ยวเดียวนะครับติเป็นยังไงมันมันยังไงก็ ติดตามดูกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องมีไม้เด้อมีทางใส่ไว้กับทางขามครับผม นี่ตัวหนูครับพี่น้อง น้ำตันหัววัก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 คือครับ หามันมันครับผมโหหางด่วนนี่นะครับเด็ดได้ด่วนครับพี่น้อง ครับเด็ดได้ด่วน ครับผมอ่ะขออนุญาตปลดหนูกันเด้อพี่น้อง เบิ่งไปลุ้นตัวต่อไปครับเบิ่งหน้าน้ำเนื้อเลยครับพี่น้องเอาเนื้อเนื้อเลยครับ วันนี้ ครับผมนี่แหละรอบต่อครับพี่น้อง เล็กตัวหรือ นี่ครับนี่ตรงนี้ครับ อ่าอ่ามาทดแทนกันได้ กันว่านี่ได้หลายตัวเดี๋ยวพี่น้องกันบ่ออกนะครับเนาะ เอาพี่น้องหลังนี้ว่าได้มายามกับโอ้ตัวใหญ่พี่น้อง เอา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  โอ้ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาต <laughs> มันยังปิวไปไกลอยู่ <laughs> ครับผมนี่พี่น้องหนูตัวหนูครับพี่น้องตัวใหญ่เติบเลยครับ โอ้ยคนหลังแดงจริงๆเลยพี่น้อง ลำปึดมีแดงจริงๆอีกต่างหาก อ่าพี่น้องปะไปลุ้นไปเบิ่งตัวต่อไปครับวะทำเลนี่เป็นตามาเศร้าดีพี่น้อง ไอ้เป็นตามาพักแรมดีครับตัวนี้ ผ่านสน <laughs> ผ่านสนกับผ่านหนองเป็นได้ <laughs> บางวันใดก็มายามกันเด้อ นี่ครับ ไม้นี่เขาเจ้าเขาจะเกี่ยวเขาเอานะครับว่าที่ผ้าพันให้น้องมาจัดการอยู่ พันสนกับพันหนองนะครับนี่ครับทำเลก็หมองเท่าก็ ดีเด้อพี่น้องมันเด้อนี่หมองจอดลงจอดรถย่างดีคุณครับเดินบักไงครับจอดเก็บบัตรก็ได้คุณข้างหน้าบ่อึดพี่น้อง อ่ะ <laughs> แถวบ้านสนกับบ้านหนองเรียนซื้อเด้อพี่น้อง นี่ครับ ใส่คมคำ วิ่งไว้พร้อมครับพี่น้องปะไปเบิ้งพยายามตัวต่อไปครับที่เป็นยังไงสิมันมันใส่ไปนี่หลังหนึ่งเด้อพี่น้องปะ ครับพี่น้องอ๋อ เอาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ตัวใส่ได้อยู่เด้ออ๋อโอ้โหโดดขักโดดเนี่ยพี่น้องขออนุญาตปลดตัวก้อนครับผม อ๋อมึงตัวกันครับ <laughs> พอสมควรสมควร นี่นะครับพี่น้องดูนู่นก็ได้ อ่ะใช่เลยนี่จักหลังนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหาหลังครับพี่น้อง หากำลังนี่ละ อ่ะมัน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 ครับผม พี่น้องมองไดหนูอยู่ซื้อนี่ครับ นี่นี่ซื้อนี่แต่ว่ามองนี่เขาใส่เตี้ยมอยู่เลยพี่น้องแต่ว่าเขามาใส่แต่ย่ำหึงมาหูกับบ่มีห้อยเตียกเลยเด้อ ผ่านสวนนี่แหละมองผมที่พามาเด้อ <laughs> เจ้าผ่านสวนกับผ่านน้องนี่เลย <laughs> อ๋อมันเคยหาอยากหากินน้ำกันกับพี่น้อง นี่ครับอ้าว ตีนตำ <laughs> พี่น้องอ้าวตีนตำกับพี่น้องอ่าเก็บหมดกับพี่น้องทดแทนตัวที่มันออกไปนะครับเนาะอ่ะ จัดไปกับผม ไหนจักว่าจักเตี่ยวผมก็จำไม่ได้กันผมไม่ได้นับเดี๋ยวผมเอาถุงหนูให้เพิ่นไปแล้ว นี่แหละครับ แต่ว่าเท่าที่ได้มานี่มันมีสองตัวที่ผมบ่ได้ทายเบิ่งเด้อพี่น้องหมามันกัดไหม หมาอยู่ในวัดมันมันเลียนออกมากัดอยู่หันนะครับออกมากัดไข่ยุ่มบ่บ่กินกับมันกัดทิ่มไว้สิ ครับพี่น้องขออนุญาตเอาหนูตัวนี้ครับพ้นหนูครับเอาพากันกลับบ้านเด้อวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับโอ้ย นี่แหละ ไป เดี๋ยวครับพี่น้อง กลับบ้านเด้อวันนี้โอ้ยย้อนแสงนะเด้อพี่น้องเออ กลับบ้านเด้อวันนี้ นี่ไม่หนีนะครับพี่น้องกลับมาหอดเยี่ยนแล้วเด้อวันนี้ นะครับโอ้ โอ้มีแต่บักใหญ่เลยพี่น้องคนละ คนอยู่คนอีกเด้อพี่น้องเอ้ย พี่พี่พี่
เอาถ้าอัน
โอ้ย
เดี๋ยวเอาถ่ายแล้วใส่
ครับทั้งหมดที่ใดทั้งหมดทั้งมวลที่ใดจักว่าจักตัวบ่ได้นับเด้อพี่น้องท่านได้นับอยู่ <laughs> เราผู้ใดได้ยังไง เดี๋ยวสิสรุปสู่ฟังอีกเทีนึงนะครับเนาะนี่แหละ
มันหิวน้ำบ่กินน้ำเป็นท้องไข่ตัวนี้
โอ้ยมันโดนตายว่ะ โอ้ยตายมัน
มันที่มันสัตว์น้ำของดินท้อง
ถอดใครเอง
ไอ้ยา
กินไรอย่างตัว
มันหิวน้ำมั้งวะ
อืม นะครับ ผมน้ำครับเตรียมลกคน เป็นข้าเจ้าก็มาเอาไปแล้วเอ้าหน่อยนึงที่นี่ปิวไปแล้ววะ
ผู้ใดเอา
ได้ตั้งแต่สั่งเนี่ย
ผู้ใด
ข้าก็ตั้งแต่สั่ง
อ๋อ
ผู้ใดจัง
ผู้ใดรู้ผมเคยลืมเบิ่งอ่ะ
มีไอ้ แมวแมวใกล้ๆไหม
มีเหมือ
นั่นมั้ย
นี่ครับ
เราเราเติมก็
โอ้คือคือคือพี่น้อง
ตัวเดียวตัวโล ตัวเดียวเครื่องโล
ตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งกับอีกหน่อยหนึ่ง
ตัวหน่อยตัวตัวขาดโลเลยเขาว่าที่บอกให้บอกพี่ว่าตัวหน่อยนะตัวขาดโล
นี่ครับพี่น้อง
ปลาตัวหน่อยกันโล
มันบ่ถึงโลเอาตัวซ้ำนี่ใส่พี่น้อง <laughs> ถึงเลย ใส่ปั๊บก็ไปถึงเลยนะ
เพิ่งปล่อยน้ำเลยไม่รุ่งค่าน้ำมัน
ปล่อยแบบหนูเข้าตัว
อย่ามันตัว
ฮะ
พี่น้อง
แต่ที่โลกคนแล้ววันนั้น
ปล่อยแล้ว
ปล่อยกับแปดโตเนาะ
สอบเสาเด้อครับสอบเสาหายไอ้มันหายกัดสอบขาดออกไปแปดตัวพี่น้อง ที่จริงมันออกสิบก็ไปถือบ่วง <laughs> ใส่โยงขาง
เนี่ยจะไปค้างไว้ด้วย
ใส่โยงขางกันแล้วโอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง
ได้ รับตัวคน
ครับ แต่มีแต่รุ่นจังสีแล้วว่าออก
เอาไปแล้วผมมีหัวมีเงิน
<laughs> นี่แหละรุ่นทั้งหมดนี่แหละ ที่มันออกไป ที่มันถือบ่วงก่อนว่างเจ้าที่ว่า อยู่ไกลๆทับกันรุ่นนี่แหละ
คนซ้ำกันละเขาได้ซ้ำกัน
คือว่าใครเนี่ยโอเคอยู่ครับขนาด
เขาไปไหนเนาะ ยาเส้นก็ซื้อมาไว้ให้ได้ป่ะ
นี่เด้อนี่
ยาเส้นก็เมดมาโอ้ย
สูบยังจะเสีย
สองใส่ถัด
บ่การพัน
อยู่นี่อยู่นี่ยักโลกหาดิ
อืม
หาโลก็เอาขายไปครึ่งโลกันเหลือประมาณสี่โลกว่า
บ่ไอ้มันมีหามันหาโลครึ่ง
มันว่าหาโลครึ่งบ่
หายไปแล้ว
ขายไปแล้วนี่เงิน
หายไปแล้ว
อืม
หายไปแล้วครึ่งโล
หมด หมดทั้งหมด
คอยไปจะงงเว็บเจ้าอยู่เงินนี่แม่เขาเจ้าก็ฝ่ามาหมด
นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวยังเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องคลิปนี้มัน
มือนี้
สร้างบ่ใส่ถุงยำไปเนาะ
อยากให้มันได้เบิ่งโดนๆเนาะครับเนาะ
เออ ถุงใส่ถุงเอาเงินใส่ถุงยางไปหมด
นี่ครับสมาชิกแต่ละคน
มันข้ามหมูเหรอเงิน เอาเงินยังข้ามหู
ไอ้นุ่มเด็กตัวทั้งหมดท่านนุ่มเด็กตัว
ทั้งหมดทั้งหมดไอเด็กสิบตัว
สิบตัวไอ้สีเด้อ
สิบสามหรือสิบสี่ครับอะไรนับมันสิบสาม
สิบ สิบสามตัวสิบสี่ตัวมันนี่เหลือเด็กจักตัวก็
หมดเงินบ่
อ่าหมดขึ้นเลย
อ่า
ห้าตัวครึ่ง
อ่าตัว
อืม
มีเครื่องความเอ้า จะได้วะสิบสิบห้า
ห้าห้าตัวก็อีกขาตัวหนึ่ง
สิบห้ายี่สิบ
เออใช่ไปพวกละยี่สิบตัวเลย
ยี่สิบกว่าบนโห
ยี่ห้ายี่หกอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบตัวใดวะ
มันนี่ไปนำมันเด้ออย่าเฝ้าไล่ออกเด้อ
ยี่สิบ ยี่สิบตัวใดเลย
แม่น แม่นบ่ได้กับบ่ไล่ออกเลยทีมงานนี่
สิบ ยี่สิบสาม
เดี๋ยวแล้วเขาจะไล่ออกมัน
ยี่สิบสาม
ไปนำเนี่ย
กันไล่ออกจากสอบแม่นอยู่
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกอีกสามสิบ
มือได้ก็ได้อยู่แล้วเว้ย
เป็นห้าสิบแปด ห้าสิบแปดปล่อยไปหาเอ้ยปล่อยไปแปดตัวก็เหลืออยู่ห้าสิบพอดี
เห็นไหมวะ
เออ
มือแรกไปเอา
ห้าสิบตัวครับพี่น้องนี่แหละ
มือแรกน้ำไปเอาตัวมันออก
แต่มันรุ่น
พอเราพักก่อนวันนี้บวย
นี่นะที่มันเหลือครับ
สามมือแล้วไปโอ้ย
ห้าสิบตัว
สีกันจนแล้วงานแล้ว
นี่ครับ ผมมีหนูมีตัวใหญ่
แล้วงานเป็นไง
แล้วเลยแล้ว
เลยพี่น้องนี่ไม่แต่รุ่น
มันออก
บักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ไม่ใช่หนูเด้
คือมีแต่รุ่นนี้
มันถือน้ำถือๆได้เนี่ย
ไปแล้วไปหมดขึ้น สองสาม
ครับพี่น้อง
ใช่ใช่
เนี่ยทีมงานทุกคนทุกคนก็สิลกคนเด้อบาดลกคนล้นขั้วไว้
ตั้งโย
ครับ
เราไปมีพวกมันก็อยู่มัด
แล้วก็ คลิปหน้า อี พี หน้าสิพาไปหาอยากให้กินนั่งใดอีกก็ยังติดตามเหมือนกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คำบอกคำจาคำใดที่มันบ่สุภาพกิริยาท่าทางอันใดมันบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องมานะหม่องนี้นำเด้อครับ
เบิ่งตัวกระสอบนะ
นี่แหละ
ไม่ใส่เอ๋
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ทางทีมงานอีสานบ้านนาสตูดิโอก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอ้ลืมบอกพี่น้องญาติของไอ้เบิ่นเสียเด้อ
เขาประกาศบอกไม่
ได้มากยังอีก
เขาเขาเขาเอามาหรอบอกเอ๋
เป็นยังไงล่ะทางคุณ
มันต้องขึ้นน่ะ
งานไอ้มันเสียครับก็สิโดนอยู่ดอก
หมด
พระท่านเอามา
สี่หามือบ่หลังสิได้ไปอีกเนาะครับผมก็สิ
พระท่านเอามาหรอมั้ง
โอ้ยบ่แล้วง่าย
ได้ ไปหายายเบิดพุ่นละ
เป็นจุดกับโพกแล้วเด้ล่ะ